ครับ ผมไม่ตำหนินะครับแต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้รับความปลอดภัย นะครับทั้งๆที่มีการรับปากกันแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมรับปากกับท่านเนี่ยว่าผมชุมนุมโดยสงบนะครับอันนี้ผมทำได้ผมไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ เมื่อวานนะครับผมไม่รู้ข้อเท็จจริง นะครับผมตำหนิผู้บังคับบัญชาท่าน คือพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง วันนี้ผมเพิ่งทราบข่าวว่าท่านเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องขออภัยนะครับฝากเรียนท่านผู้บังคับบัญชาท่านด้วย ว่าผมขออภัย นะครับที่ไม่รู้ว่าท่านรักษาตัวอยู่นะครับทำให้ท่านไม่ได้ลงมากำกับดูแลด้วยตนเอง ฉะนั้นถ้าท่านอยู่ผมคิดว่า ผมจะไม่ได้รับผลกระทบผมจะได้รับความปลอดภัยเต็มที่ก็ฝากให้กำลังใจผู้บังคับบัญชาท่านด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงหายไวๆ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยคือท่านหยิบยกข้อกฎหมายขึ้นกล่าวอ้างมาตรา 28 การดูกฎหมายนั้นเนี่ยถูกตามที่พี่ว่าจะต้องดูให้ครบถ้วน แต่ถ้าจะดูให้ลึกซึ้งนะครับสมกับเป็นเซียนกฎหมายเนี่ยพี่ต้องดูที่เจตนารมณ์ของกฎหมาย นะครับ การจะกล่าวอ้างกฎหมายโดยไม่ดูเจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นเนี่ยจะทำให้นำมาใช้ผิดพลาดได้ เหมือนกับการกล่าวอ้างโดยอาศัยข้อเท็จจริงที่ผิดคลาด เคลื่อนอาศัยข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นจริงมาออกพรบความมั่นคง นะครับปัญหาก็คือจะไม่ได้รับการยอมรับนะครับ จะส่งผลให้การใช้อำนาจนั้นเนี่ยเกินขอบเขตของกฎหมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับผมฟังดูแล้วผมเข้าใจผมเคารพพี่น้องประชาชนตรงนี้ที่เดือดร้อนนะครับ แต่ผมยังไม่มั่นใจนักว่ามันเกิดขึ้นจากการที่ พี่น้องชาวบ้านเขาเริ่มดำเนินการเองหรือเปล่า เพราะเราอยู่กันมาแบบสมานฉันท์อยู่กันมาแบบเข้าอกเข้าใจ นะครับถ้าจะเอาเรื่องความเดือดร้อนนะครับเอาตรงนี้มาเนี่ยถ้าพูดถึงกฎหมาย มันก็จะต้องมาพิจารณารายละเอียดถึงสัดส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้น นะครับ ประการแรกเจตนาของผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยไม่ได้เจตนาที่จะให้ผู้ใดชาวบ้านคนใดได้รับความเดือดร้อนเสียหายอันนี้เข้าใจให้ตรงกันนะครับ ในขณะเดียวกัน2 ปีกว่าที่ออกมาชุมนุมนั้นเนี่ยทนกับพฤติกรรมของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่รัฐ ที่กระทำกับประชาชนและประเทศนี้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนทนมา2 ปีกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความชัดเจน ผมจะทำหนังสือถึงสถาบันวิจัย TDRI ขอให้มาสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องชุมชนแถวนี้ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับการชุมนุมที่นี่ นะครับผมไม่เอาเอแบคผมไม่เอาสวนดุสิต ผมคิดว่าการทำงานแบบนี้เป็นการทำงานร่วมกันเป็นวิทยาศาสตร์เป็นผลที่รับกันได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำหนังสือในนามของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนไปถึง TDRI สถาบันวิจัยนะครับขอความร่วมมือให้มาช่วยทำแบบสอบถามทำวิจัยรับฟังความคิดเห็นของชุมชนแถบนี้นะครับ และก็ผู้ที่ใช้การจราจร แล้วมาเทียบกันกับคำสั่งพรบความมั่นคงของประชาชนใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอันไหนมันทำให้รถติดกว่ากัน นะครับ ส่วนที่สองนั้นเนี่ยผมเข้าใจดีนะครับว่าท่านรักประชาชนคำนึงถึงสิทธิของประชาชน วันนี้ประชาชนทุกคนในแถบนี้ไม่ต้องเสียสละ นะครับพื้นที่รอบทำเนียบเป็นถนนกว้างใหญ่พอๆกันยาวพอๆกัน นะครับท่านไปบอกหน่วยราชการบอกรัฐให้เสียสละ และผมจะกลับไปทำเนียบ นะครับ ผมไม่รบกวนเวลาทำงานผมไม่ปิดถนนเอาถนนข้างๆทำเนียบที่ว่างอยู่ นะครับตรงสะพานอรไทยตรงระหว่างพาณิชย์พระนครเอากันตรงนั้น ผมจะปราศัยตั้งแต่ 17 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกาไม่รบกวนเวลาเจ้าหน้าที่ทำงาน เอากันอย่างนั้นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นนักการเมืองต้องเสียสละเปิดพื้นที่ให้ประชาชน นะครับ เอากันแบบนั้นจะได้ไม่ต้องรบกวนประชาชนเลย เสียสละระหว่างนักการเมืองกับเจ้าหน้าที่รัฐ กับผมประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบในการแสดงความคิดเห็น นะครับผมไม่ย้ายไปไหนทั้งสิ้น นะครับ ส่วนการดำเนินคดีกับพี่น้องกับต่างๆที่ดำเนินคดีผมไม่ทำความเข้าใจ ขั้นตอนของผมผมก็จะไป นะครับไปที่ให้ตัวแทนไป TDRI ไปทำหนังสือ นะครับส่วนพี่จะดำเนินคดีดำเนินไป พี่ใช้กำลังกับผมเข้าสลายการชุมนุมผมจะไปใช้ถนนด้านข้างทำเนียบผมไม่ปิดถนนใหญ่เอาตามนี้นะครับผมปราศัยตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาไม่รบกวนการทำงานของพี่น้องข้าราชการ ขอให้ทุกคนเสียสละเจ้าหน้าที่รัฐเสียสละนักการเมืองเสียสละเราคุยกันได้นะครับ ผมคิดว่าพี่เข้าใจเจตนาอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่พี่จะให้คนไปชุมนุมในสนามกีฬาในสวนลุม นะครับในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้ ผมเคยหวังว่าอยากจะเห็นภาพอย่างนี้ตอนการชุมนุมของพี่น้องเสื้อแดง ผมไม่เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนทำงานเต็มที่เหมือนพี่วันนี้เลย ถ้าวันนั้นมีการเจรจากันแบบนี้ บ้านเมืองไม่เดินมาถึงขนาดนี้ นะครับ เอากันตรงๆเอากันชัดๆถ้าเจตนาดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองเดินร่วมกัน นะครับเอากันแบบนี้ งั้นถ้า ใช้ความรุนแรงกับผมเมื่อไหร่บีบผมเมื่อไหร่ พี่เตรียมเลยนะครับพี่อย่าเลิกกฎหมายความมั่นคง นะครับถ้าพี่เลิกผมเข้าทันที นะครับ ผมตอบพี่แบบนี้ผมคุยง่ายๆสบายๆแต่ชัดเจนตรงไปตรงมาพี่อย่าเลิก ถ้าพี่น้องตรงนี้เดือดร้อนพี่เลิกเมื่อไหร่ผมใช้ถนนด้านข้างทำเนียบผมไม่ปิดถนนนะครับฉะนั้นอย่าเลิก แต่ถ้าพี่ไม่เลิก นะครับแล้วพี่บีบบังคับผมผมจะฝ่ากฎหมายเข้าไป นะครับจับเป็นจับเอาไงเอากัน